ติดเชื้อในกระแสเลือดทำการเพาะเชื้อแบคทีเรียอย่างไรไปดูกัน นี่คือตู้เพาะเชื้อในเลือดค่ะ ซึ่งเราจะเจาะเลือดคนไข้ใส่ในขวดนี้ เป็นการเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียในขวดอาหารก่อน ซึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงห้า วันค่ะ และถ้าหากขวดไหนมีเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตในขวด เครื่องก็จะวิเคราะห์และแสดงผลเป็นไฟสีแดงให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ ส่วนขวดไหนที่ไม่มีการติดเชื้อ ตู้ก็จะแสดงผลเป็นไฟสีเขียวสำหรับขวดที่มีการติดเชื้อนะคะ เราจะต้องนำไปเพาะเลี้ยงเชื้อต่อค่ะ ซึ่งการเพาะเลี้ยงเชื้อเราจะย้ายไปทำในตู้ปลอดเชื้อค่ะ เพื่อให้เรามั่นใจว่าไม่มีเชื้ออื่นปนเปื้อนลงไปในเลือดที่เราจะเพาะเลี้ยงเชื้อค่ะ อุปกรณ์ก็คืออาหารเลี้ยงเชื้อสามอย่าง ไม้เขี่ยเชื้อหรือลูปต้องลนไฟให้ร้อนแดงเพื่อฆ่าเชื้อ จากนั้นเราจะนำแอลกอฮอล์มาเช็ดฝาขวดเพื่อฆ่าเชื้อค่ะ และใช้เข็มกับไซลิงที่ปลอดเชื้อ เจาะลงไปในขวดแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะดูดเลือดออกมานะคะ เราก็ทำการ mix ผสมเลือดก่อนเนาะ แล้วเราก็ดูดเลือดออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องนำไปเพาะเลี้ยงเชื้อในจานอาหารค่ะ หยดเลือดลงไปหนึ่งหยดนะคะต่อหนึ่งจานอาหาร ซึ่งอาหารทั้งสามชนิดนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันไป เพื่อใช้ในการแยกชนิดของเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งแบคทีเรียเขาจะมีกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มแบคทีเรียแกรมลบและกลุ่มแบคทีเรียแกรมบวกนั่นเอง เมื่อเราหยดเลือดไปแล้วทุกจานอาหารนะคะ เราก็จะต้องนำมา smear ในสไลด์แบบนี้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไม้เขี่ยเชื้อที่เราเผาลนไฟฆ่าเชื้อเมื่อกี้นะคะ มา stick ลงจานอาหารแบบนี้ทั้งหมดสี่ plane ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นวิธีการที่จะทำให้ได้ isolate colony ของเชื้อแบคทีเรีย หรือที่เข้าใจกันง่ายๆก็คือให้เชื้อมันโตขึ้นมาเป็นเดี่ยวๆ เป็นโคโลนีหรือเป็นจุดเดี่ยวๆแยกออกมา เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าในหนึ่งขวดเนี่ยมีเชื้อกี่ตัว ซึ่งหมายถึงสายพันธุ์ที่แตกต่างกันนั่นเอง เพราะเราจะต้องนำไปตรวจวิเคราะห์ต่อค่ะทุกคนว่ามันคือเชื้ออะไรแล้วมันดื้อยาตัวไหนหรือว่าใช้ยาตัวไหนรักษาคนไข้ได้ ซึ่งการลงอาหารแบบนี้นะคะ เป็นการเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียที่ต้องใช้เวลานานค่ะ ซึ่งจะต้องนำน้องไปบ่มหนึ่งคืน ซึ่งหลายคนนะคะอาจสงสัยว่าเวลาเรานอนโรงพยาบาลแล้วติดเชื้อเนี่ยทำไมเราต้องนอนโรงพยาบาลหลายวันจัง คุณหมอไม่ให้ออกสักทีนี่แหละค่ะ เหตุผลเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการโตของเชื้อและการทดสอบว่าเป็นเชื้ออะไร แล้วก็ต้องทดสอบกับยาต่ออีกนะคะ และส่วนใหญ่ยาฆ่าเชื้อก็ต้องให้หลายวัน ซึ่งเคสติดเชื้อเนี่ยก็จะนอนโรงพยาบาลนานหน่อยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่ายาที่ให้ไปฆ่าเชื้อหมดจริงๆ เรามาดูการเพาะเชื้อกันต่อค่ะ และนี่เป็นอาหารสุดท้ายที่เราจะลงนะคะ เรียกว่า MacConkey agar ลืมบอกไปนะคะสองอันแรกมีชื่อว่า chocolate agar กับ sheep blood agar ค่ะ เนื้ออาหารเนี่ย texture อารมณ์แบบว่าปีโป้เลยค่ะ ไม่แข็งและไม่อ่อนเกินไปนะคะ ส่วนสไลด์อันนี้นะคะ เราต้องนำไปย้อมสี Gram stain เพื่อนำไปส่องกล้องดูเชื้อค่ะ ส่องเข้ามานี่ก็คือเชื้อแบคทีเรียแกรมลบ ตัวสีแดงๆตามลูกศรชี้เลยค่ะ ส่วนจานอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยเราต้องนำไปบ่มต่ออีกหนึ่งคืนค่ะ